สวัสดีพี่ลูกคนทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาเล่น Nakroth มาจากที่ผมเริ่มเลนแล้วผมแบบเสียหายหลายแสนเดี๋ยวผมขอเริ่มบูบ้างนะครับตานี้นะฮะตานี้เราจะเริ่มบูกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับนาครอสคิรัวของเราผมขอแนะนำเพจขาย ID เกม RoV ที่มี skin rare rank สูงเริ่มต้นเพียง30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า200 ID และเพจนี้ยังรับซื้อ ID ราคาร้อนเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพจเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพจเท่านั้นแวบ เริ่มบูกันเลยเริ่มบูอาจจะดีก็ได้ตอนนี้เราเจอเป็นร่วงนะฮะด้วง มาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่ากับด้วงคือเกมต้องนำนะฮะเกมต้องนำถึงจะไหวนะฮะกับด้วง
ศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนในป่วน
ศัตรูหายไปแล้ว
ก็ถือว่าสวยหรูอยู่ผมอยากออกคลิว่ะอยากออกคลิว่ะตอนนี้เอาเบิร์ดดวงแล้วผมไปเก็บเลือดทำไมเก็บเลือดเมททำไมผมจะเดินหลบแล้วผมขอโทษเอาแค่นี้พอแล้วผมก็รีบไปฟาร์มดีกว่าผมต้องหาตังค์ให้ได้เยอะกว่าด้วงว่ะฟาร์มไปครับผม ด้านล่างดักสวยนะมาผมมาแล้วเอ้ยชื้อฟึบ อึ๊บโอ้โหยก ก็จังเลย โอ้เจ็บจังวะผมโอ้ ผมกลับเลยฮะจังหวะนี้ผมกลับมาเอาเลือดใช่ไหมเนี่ยเอ้ยถอยถอยถอยนะถอยนะโอเมนโอเมนเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยหนึ่งตาย มีหนึ่งตายชัวร์ไม่ตาย
โจมตี
เอ้ยเอ้ยไม่มีใครช่วยช่วยไม่ได้อยู่แล้ว
Dragon and Slayer.
ไปเลยไฟคือไม่ได้เปรียบไปทีนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไฟคือไม่ได้เปรียบเลยนะฮะโอเมนมาเติมอย่างไว ไปเอา dark เอา dark รีบตีครับรีบตี มาเอ้ยนี่ไง โอเคมันไปตรงกลาง อือหือรอด ดักได้ปะ เอาตาย เอ้ยเพื่อนทำไมเอาไม่ได้วะเราสตันให้แล้วนะเอ้ยนั่นแหละเล่นต่อเพื่อนโอเคเพื่อนไปเวทได้นะฮะ แรงนี่มันตึงจริงๆสำหรับแรงซูพรีม นะครับเราก็ฟาร์มล่างลงไปก่อนมันตึงเพราะว่า solo rank ด้วยแหละบางที <laughs> ผมแอบเลย จังหวะนี้ไม่มีใครมา โคตรแรงแล้วใครมันล้าผมวะ
ถอย
ไอเด็กแก๊กมันรัดผมนั่นมัน damage ผมเลยนะน่ะขอเลือดได้ไหมเพื่อน โอเค thank you <laughs> ไอ้ป้าบูผมก็จะเกิดว่ะ16วิว่ะโอเมนดักไม่ดักแล้วไม่ดักแล้วไม่ดักโอ้ยเปิดตราเปิดตรา โอเคเรามา wave ด้วยนะนั้นผมรีบออกโอมิอาร์มเลยครับเพราะว่าผมจะได้ลด cooldown นาตยาผมฉีดยับนะให้แต่ผมได้ double kill มานะฮะโอเคเราเคลียร์กลาง เอาเฮ้ยตายเนี่ย โจมตี ปั๊บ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  flicker นะฮะ1 flicker ตายไหมด้านบนอย่าตายนะ เรียบร้อย ไม่ตายว่ะสวยตายมา1ตัวดูสวยครับเพื่อน ไม่ด้วงไป อย่างนี้ผมได้กลางถ้าด้วงไปผมได้กลาง เฮ้ยไม่ตายด้วย ตายว่ะ ได้โอเมนด้วยฮะ ผมถางป่าให้หมดบอกเลยว่าสวยเลยจังหวะนี้ ได้ทั้งกลางได้ทั้งบน ถ้าเราอยากรวยเร็วเราต้อง มาเอาเวฟให้ทันนะฮะ 3,800 แล้วตังเราโอเค ผมจำ <coughs> นั่นแหละฮะ ช่วงนี้จำบ่อยนะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้จำบ่อยเหลือเกินเฮ้ยเพื่อนเล่นแล้ว โอ้โหเพื่อนตายก่อนไม่ทัน โดนเกี่ยวล็อกต้องรีบออกโบเคนนะฮะด้วงอยู่ไหน ผมรอด้วงโผล่ก่อนผมค่อยโผล่โอ้ด้วงอยู่ล่างโอเคไม่งั้นผมจะโดนดักได้ไงถ้าผมเคลียร์ creep ประมาณนั้นเหยียบเข้าไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมต้องเคลียร์ wave กลางก่อนแล้วก็ไปฟาร์มนะฮะ โอเคถอยก่อนนะฮะ เฮ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้วโอเมนมาได้ไงวะเนี่ย เกือบแล้ว
ศัตรูหายไปแล้ว
โอเมนมาเฉยนะฮะนี่ด้วงมันเริ่มหาตังค์แล้วฮะมันเริ่มไล่ฟาร์มแล้วผมต้องอย่าให้มันรวยกับผม ดักแล้วผมดัก ใครมาไหม
หายไปแล้ว
อุ้ยไม่ตาย เฮ้ยโอ้โหโดนยกพอดี อ๋อจบเลยอลิสไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้ damage ผมคนเดียวเลยนะเมื่อกี้รุนแรงครับผมรอได้ดาบแดงก่อนนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันชอบติดวะตรงเนี้ยผมได้ติดตลอด
Super creep ถูก
โอ้โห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  คี8%ผมเป็นไง เยน่าดักแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยโดน ป่าเข้าไป ตีเข้าไป หลบเข้ามาหลบเข้าไป เอ๊บ เป็นฟิกตามแล้วหาจะเตะกูปั่น ฉีด ไม่ตายด้วงกดเกิดมาโดดจึ๊บ จึ๊บโอ้เก็บ2ด้วยแล้วตายหมดทีมไอ้ไม่ตายว่ะ เยน่ามาปิดแล้วทีนี้ยิงยังยิงอยู่ด้วงมีเกิดมานะฮะ เอา อิลูเมียหูด้านล่าง ตายหมดแล้วนั่นน่ะเรียบร้อย เหลืออะไรอ่ะเรียบร้อย เอาแล้วฉีดอะไรอ่ะเรียบร้อยตาย3ไปทำไมวะเพื่อนอย่าเพิ่งแจกตังค์ให้มันนี่ อย่าแจกตังค์ให้มันดิเพื่อน
เรียก Dark Slayer
เคลียร์ล่างเคลียร์ล่างเอา dark เคลียร์ล่าง โอเค dark เคลียร์ล่างแล้ว นุ้ยด้วงไม่อยู่ ด้วงโดดไปแล้ว
Holy Dragon has been defeated.
เอ้ยดังไง skill 2 cooldown นะฮะเมื่อกี้ไม่น่าเลยผมว่าเราต้องโดนสวนถ้า skill 2 cooldown แรงนี้มันฆ่ากันน้อยจริงๆนะฮะ เมื่อกี้ผมพลาดแค่ทีเดียวเองนะพลาดตรง skill 2 cooldown ไม่ทันนะฮะไม่งั้นนะผมได้ด้วงแล้ว อ๋อโดนลุมอีกวะเนี่ย ที่หมายแล้ว flicker ไปแล้วด้วย โอเค ไม่รู้ด้วงอยู่ไหนนะ ต้องรอดูดีๆนะฮะผมอาจจะโดนด้วงสวบ ไม่รู้ด้วงปิดหลังเมจ carry หรือเปล่า มา ผมต้องรอเข้าที่หลังด้วงโอเคด้วงไปนู่นโอเค นาคอสตัวมัน แพ้ด้วงอยู่แล้วนะถ้าตังไม่นำ เฮ้ยโดนปิดแล้วอะ ได้สวน เฮ้ยโยก โยกหลบตึงๆ อ้าวตายอยู่ดี มึงถอยก็ได้แล้วไม่น่าเลยโดนมาเล่นเชิง โดนเล่นเชิงนะฮะ โดนเล่นเชิงอีกแล้ว เอาตายอีกแล้ว เอาให้ด้วงตายอีกปะเนี่ยโอเคน่าจะไม่แล้วมั้ง โอ้โหอึ๊บโอ้ยทีนี้เหี้ยทีนี้ มันยังมาตีอีกยังมาตีผมได้อีกโอเคไปรีบไปกันดีกว่าฮะ
ถอย
ทีรีมันยังมาตีผมได้อีก ผมรู้แล้วว่าแบบ
เหลือน้อย
อลิสมันอยู่ในพุ่มนะแต่แบบ เนี่ยทีรีแม่งมาว่ะ โคตรเซ็งเซ็งจัดจัด
Dark Slayer has been defeated.
โอเคได้ก่อนมาแล้วฮะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อลิสบางแต่มันมีร้างอ้าว อ้าว อยู่เป็นหมู่คณะไว้ฮะ
รวมตัว โจมตี
เฮ้ยมันจะเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย ยีน่ายื้อไว้สุดแล้ว
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
ไปเคลียร์คลิปเลยมังกรไปเฮ้ยฮายาเตะไปเคลียร์คลิปเลยมังกร ไม่เป็นไรได้เคลียร์ได้ปึ๊บ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
คอง
รวมตัว ป้อมในของเราถูกโจมตี
อลิสอยู่นู่นด้วย ทันหรือเปล่าวะเฮ้ยถอยถอยถอย
ถอย
ถอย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 เฮ้ยฟิกดูด โอเคสวยจัด เฮ้ยฟิกดูดไฮเตะลำสามโอ้โห อย่างนี้ก็ เรียบร้อยดิเอา อย่างนี้ก็เรียบร้อยดิครับถ้าผมปล่อยกลางจบเลยอย่างนี้
Dark Slayer ฝ่ายเรา
ถ้าเราปล่อย dark แล้วแบบว่า ตัวมันไม่นี่เนาะ เอ้าได้เนี่ยเอ้าเรียบร้อยดิ เรียบร้อยนะครับผมแรงเดือด แรงเดือดนะครับผม เอาจะโดดปะ เอาโหตายเลยเหรอวะ โคตรแรงเลยเยอะเคร่ถ้าผมไม่มีเกิดผมแตก ฮึบ โอ้โหผมตายเลยเหรอ เย้เค โดนอะไรวะเนี่ย ผมลืมสับเคียว มันยังไม่จบว่ะเฮ้ยจบปะเนี่ยเรียบร้อยของที่บ้าน นั่นแหละฮะ ผมนึกว่าผมยังไม่ตายเมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ อิลูเมียผักปะอาจจะใช่นะฮะอาจจะใช่ทุลักทุเรเหมือนกันนะฮะตอนนี้ <laughs> โอเค58ดาวนะครับผมคะแนนอันดับ3เล่นยากเหมือนกันนะฮะ solo rank โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีก็บ๊ายบาย